ความปังเป็นเหตุครับพี่น้อง สำหรับ เพจหนึ่งนะครับเพิ่นได้ เอาออกมาเว้านะครับ สำหรับติ่งบางคน ที่ยังบ่ยอมรับความเป็นจริงนะครับ บ่ว่าสิเป็นการไปตั้ง ชื่อค่ายใหม่ ให้บอสบิ๊กนะครับ ที่จริงเราก็อยู่ซื่อๆเด้ครับเราบ่ได้มายุ่งเกี่ยวอิหยังเด้ ส่วนมากก็สิเป็นติ่งหรือว่า เอฟ ซี ที่ยัง บ่เข้าใจความเป็นจริงอยู่นะครับ เห็นเพิ่นประสบความสำเร็จบ่ได้เนาะครับเนาะ เพิ่นบอกว่าจั่งใดติครับพี่น้อง เพิ่นได้โพสต์ว่า ปาด ติ่งค่ายหอยเขี้ยว เม่นบ่คิดเลย ดังอยู่เพลงเดียวของผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็เพิ่นก็มาตอบคอมเมนต์กันครับ เพลงอาจารย์บิ๊ก แต่งต่างหาก กำนันเป็นเจ้าของค่าย ที่จริงน้องเพลงก็มีส่วนทำให้ค่าย ฮือฮือพี่น้อง เพิ่นก็พิมพ์วางซี่หรอครับขออนุญาตอ่านเด้อครับเด้อโค้ยเขี้ยว มีชื่อเสียงอยู่เหมือนกัน คิดกันบ้าง โอ้ต้องขออนุญาตอ่านแบบชัดเจนนะครับมันก็บ่สมควรต้องพิมพ์แบบนี้เนาะครับขออนุญาตเปลี่ยนใหม่ดีกว่าเป็นเคเด้อครับเด้อ สมองง่อยติงพลังบวกมักคิดเองนะ มีแต่พวกอิจฉาเขา เห็นเขาดังพากันดิ้นคัก โอ้นี่ล่ะครับพี่น้องเอาแค่เล็กๆน้อยๆน้ำจิ้ม มา เว้าสู่พี่สู่น้องฟังดีก่อนนะครับเนาะเพราะหยังดีครับ คือสิไปตั้งให้เล่าค่ายใหม่เร็วแท้อืม เห็นว่าเล่าเฮ็ดได้ดี เห็นว่าเล่ามีเงินมีคำ เนาะครับเฮ็ดหยังก็ได้ แล้วสิเกิดความอิจฉาซั่นบ่ครับ บ่ต้องหวังดีเป็นผู้รู้ไปตั้งค่าย เพลงใหม่ให้เพิ่นก็ได้ดอกครับ เพิ่นเอาชื่อนี่มันเป็นชื่อลูกชื่อเต้าเพิ่นตัว เออบ่ต้อง ไปถึงขนาดนั้นนะครับ แต่นะครับ เอฟ ซี ทางผู้ใหญ่บ้านเฮาก็ บ่ได้ยอมคือกันเนาะครับเนาะ สวนกลับเลยล่ะครับ คือว่าไปตั้งค่ายใหม่เนาะคือกันน่ะเนาะครับ ค่ายหอยเขี้ยวจังซี่น่ะนะครับ อันนี้พี่น้องเฮาก็ ฟังเบิ่งเอาโลดครับว่ามันแม่นอยู่บ่สมควรบ่สิ มาสิริเซนแลนเนาะครับเนาะเอ่อตั้งค่ายใหม่ ความอิจฉาริษยานี่มันบ่เข้าไผออกไผหรอกครับ พอไปสวนกลับแบบนี้ ก็นั่นล่ะครับก็บ่ยอมรับดอกก็สิ ดิ้นไปทั่วคือเก่าครับพี่น้อง เพราะหยัง เพราะมัน ตรงเกินบ่ เรารับบ่ได้ ก็ไปฟาดงวงฟาดง่าแล้วครับก็ไปเรื่อย คิดว่าตัวเจ้าของ เป็น ผู้ปกป้องเอ่อผู้พิทักษ์ นางเอกจังซี่นะครับ นั่นคือความคิดของเพิ่นดอกครับอยากปกป้องหรือว่าปกปักรักษาหยังก็เฮ็ดไปครับ เออแต่อย่าให้มันเกินเลยเกินงาม ถ้าหามันผิดพลาดมาก ตัวเจ้าของนี่ ถือผู้เดียวนะครับอยู่หน้าบัลลังก์ เคย เห็นบ่คั่นครับ บางคนที่เพิ่นไปอยู่บัลลังก์บ่มีผู้ใดซอยนะครับ ยกมือไหว้ไปตั้งแต่ ทางเข้าไปต่อครับ ดีต่อบ่แม่นพ่อหมาก็ไหว้พร้อมพุ่นอืมบ่อยากว่าตัวครับ เพราะหยังมันบ่ฮู้จักหยังแล้วเด้ครับพอไปขึ้นศาล พอเพิ่นถามหั้นแล้วโอ้ย มันความกดดันแท้เด้ครับ เราสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้กล้าอยู่บ่ กล้าแล้วก็เก่ง พอไปอยู่จั่งซั้นมันบ่แม่นเลยเด้ครับ เขาเจ้าบ่ซอยเด้ เจ้าเว้าเองเด้ มาเดือดแทนหยังคักแท้ไปจั่งซั้นโลดเด้ครับ เพิ่นก็สิออกไปแต่ฮู้เพิ่นเพิ่นบ่ได้มีหยังส่วนเกี่ยวข้องที่ต้องมาอาลัยอาวรณ์นำเนาะครับเนาะเจ้าพิมพ์เจ้าก็พิมพ์ไปเองข้อยบ่ได้ขอร้องให้เจ้ามาพิมพ์ให้ข้อย อืม ข้อยก็เฮ็ดหน้าที่ของข้อยไปเขาไปจั่งซั้นเด้ครับ พี่น้องอย่าสะไป ตกล้อเด้อครับอืม ถ้าไปตกล้อพอถึกมา นั่นล่ะเป็นจั่งใดครับซุมื้อนี้ มิดอิ่มซิมครับ มิดแบบใดบ่กล้าโพสต์แนวจั่งซี้เด้อครับแชร์ก็สิมีแต่เรื่องวัดเรื่องวาล่ะบัดนี้นั่นล่ะครับ บางคนมันต้องถูกแบบนั้นมันจั่งสิสิจื่อครับถ้าบ่ซั้นบ่เก่งคักสื่อโซเชียลนี่ ด่าว่อนด่านี่โอ้ปากนี่คักกว่าหยังแล้วครับ สุดท้าย มันเป็นไดครับ มันก็ต้องซอยตัวเองคือเก่า บ่ผู้ใดซอยเด้อผมสิบอก สุดท้ายตัวเจ้าของเจ็บครับ เสียเงินเสียเองครับ ซื้อกระเช้าเสียค่าทนาย หลายแนวครับ เพราะหยังเพราะเป็น ติ่งที่ บ่คิดให้มันดีนั่นนะครับ ก็ฝากนั่นล่ะครับ ผู้ที่ หรือว่าเงินหลายอยากเฮ็ดก็ได้ครับอยากโพสต์ไปอยากเว้าจั่งใดก็เว้าไปครับ แต่ก็เว้านั่นล่ะครับ ถ้ามันพาดพิงหรือถึงผู้อื่นให้มันเสียหาย นั่นก็ต้องยอมรับสิ่งที่ตัวเจ้าของเฮ็ด ตัวเจ้าของเว้าไปครับ นี่ล่ะ ที่จริงอ่ะ คนเฮาเนาะครับเนาะ ถ้ามีการยับยั้งชั่งใจอยู่ มันก็บ่เกิดปัญหาดอก ประเด็นมันเกิดจากไส บ่ต้องไปถาม บ่ต้องกะเล่าแล้วครับ เขาฮู้ทั่วบ้านทั่วเมืองนั่นล่ะ มีแต่คนที่คล้ายๆคือกันนั่นล่ะ หรือว่าเป็นแบบเดียวกัน จั่งใดผมก็บ่ฮู้นะ อันนี้ผมเดา อืม บ่ได้ว่าผู้ใดพร้อม แล้วแต่สิคิดแบบใดนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใด นั่นก็เดาเบิ่งครับ พี่น้อง นี่ล่ะ ติ่งแบบนี้นะครับ มันสมควรที่ถูกทัวร์ลงบ่ ไปเว้าแบบบ่เข้าหูเด้ผมว่า เว้าบ่เข้าหูแบบอย่างคักเลยล่ะ มักสิเก่ง ต้องถูกจักเทื่อหนึ่งสิรู้เนาะครับเนาะ ง่ายๆก็คือว่าเตือนสตินะครับ เชียร์ก็เชียร์ไป บ่เชียร์ก็บ่ต้องมาดอดแบบนี้แหม ถ้าดอดดีบ่ว่านี่ดอดบ่ดีแหม ดอดให้พอตัวเจ้าของให้คนซังนี่แหมครับ มันบ่แม่นนะครับ แต่ฝากไว้โลดนะครับ ผู้ใดรู้จักก็เตือนเตือนเพิ่นแหน่ครับ ให้สติแหน่ แต่บ่ต้องเตือนด้วยฝ่ามือเด้อครับ เตือนเบาๆครับ บอกน้อยๆ ถ้าเตือนจั่งซั้นมันแรงครับ เพราะว่าหมู่นี้บ่ ถ้าบ่เตือนบ่รู้ดอกครับ เก่งไปเรื่อยล่ะ สุดท้ายตายตอนจบแล้วครับ เป็นแบบนี้มาหลายคนแล้วครับ คิดว่าตัวเองแน่ๆ ที่จริงบ่แม่นนะครับ สุดท้ายก็เป็นหมาหัวเน่าให้คนอื่นว่าแล้วก็ซ้ำเติมซื่อๆครับ นี่แหละครับ จุดจบคนเก่งบ่จริง